ขอต้อนรับสู่พรีวิว Lenovo IdeaPad นะครับ Z465 นะครับ ตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยของแพลตฟอร์ม AMD เช่นเคยนะครับ ด้วยสเปคของAMD นะครับ Phenom X3 นะครับ N850 แล้วก็การ์ดจอเป็น 5470 นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้า Lenovo ลงท้ายด้วย 5 ก็คือจะเป็นของแพลตฟอร์ม AMD นะครับ Z465 นั้นครับ ก็รูปร่างหน้าตาคือจะเหมือน Z460 ซึ่งที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ครับทุกประการนะครับ นอกจากจะเป็นของ โลโก้ AMD Vision Ultimate ครับ ซึ่งรองรับประสิทธิภาพการใช้งานได้ระดับสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมดูหนัง High Definition นะครับ ก็สามารถรองรับได้นะครับ ที่พักมือนะครับก็จะเป็น วัสดุกึ่งอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะโดดก็ไม่มีปัญหาตรงนี้แน่นอน Touchpad เป็นแบบตัว Multi Touch นะครับ สามารถรูดขยายได้พร้อมกับพื้นผิวที่เป็น ลักษณะของนูนปุ่มขึ้นมานะครับทำให้รู้สึกได้ถึงการสัมผัสนะครับ ปุ่มเมาส์ไม่นิ่มหรือแข็งจนเกินไปนะครับลำโพงนะครับก็รองรับ Dolby Advanced Audio นะครับ คีย์บอร์ดจะเป็นแบบ floating นะครับ ซึ่งให้สัมผัสที่นุ่มนะครับ แล้วก็ ให้การใช้งานที่ออกมาดีนะครับ โดยปุ่มพิเศษนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเรื่องของเปิดปิดเสียงนะครับ ปรับโหมดการแสดงผลภาพ เปิดพัดลมนะครับ สามารถเร่งพัดลมให้ ใช้งานที่รอบสูงสุดเพื่อการช่วยในการระบายความร้อน Power Management นะครับ ปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มของ Restore ค่านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเรื่องของเป็น glossy นะครับดำเงานะครับ ให้ความสวยงามนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือได้บ้างนะครับ พอร์ตนะครับก็ให้มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็น eSATA HDMI นะครับ แม้กระทั่ง Express Slot ก็มีติดตั้งมาให้เลย ช่องระบายความร้อนนะครับ จะเป็นแบบฟินอลูมิเนียมนะครับ ให้เสียงที่ค่อนข้าง เงียบนะครับ ไม่ถึงกับดังมาก แต่ก็สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ และนี่คือ Lenovo IdeaPad Z465 ครับ